มาฝึกฟังภาษาอังกฤษกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อให้เราเองได้ฝึกฟังภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จับใจความให้ได้ว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ เพื่อเป็นการเช็คว่าเราเข้าใจในสิ่งที่ฟังเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ บางทีอาจจะไม่ต้องฟังออกทุกคำนะครับ แต่ว่าสามารถจับประเด็นสำคัญได้ก็จะสามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนะครับ เรื่องราวแรกนี้มีชื่อว่า Miss the Flight ตกเครื่องบินครับ เกี่ยวข้องไงกันบ้าง ไปลองฟังกันดูครับ
Brian woke up late and missed his flight. He had to book another ticket, which cost him a lot of money. From that day, he always set multiple alarms before sleeping.
โอเคครับ พอฟังออกไหมครับ จับใจความได้ไหมครับว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ คำถามข้อแรกนะครับ บอกว่า Brian missed his flight because he overslept อ่า ประโยคนี้ครับ บอกว่า ไบรอันเนี่ยตกเครื่องบิน เพราะว่าเขานอนตื่นสายครับ ข้อความนี้ถูกหรือว่าผิดจากเรื่องที่ฟังไปครับ ข้อสองครับ He got a free ticket for another flight. เขาได้ตั๋วเครื่องบินฟรีเลยสำหรับเที่ยวบินต่อไป อ่า ถูกหรือผิดครับ ข้อสามครับ He started setting multiple alarms after that. หลังจากเหตุการณ์ที่เขาตกเครื่องเนี่ย เขาก็เริ่มที่จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้หลายอัน หรือว่าหลายเวลาครับ ถูกหรือผิดครับ ถ้ายังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไปฟังอีกสักหนึ่งรอบนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Brian woke up late and missed his flight. He had to book another ticket, which cost him a lot of money. From that day, he always set multiple alarms before sleeping.
โอเคครับ น่าจะพอตอบคำถามได้อย่างมั่นใจมากขึ้นว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ รอบที่สามนะครับ รอบสุดท้ายเนี่ยผมจะขึ้นเนื้อหาทั้งหมดให้นะครับ อ่า มาดูว่าเราฟังออกกี่คำนะครับ มีคำไหนที่ฟังไม่ออกบ้างหรือเปล่านะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Brian woke up late and missed his flight. He had to book another ticket, which cost him a lot of money. From that day, he always set multiple alarms before sleeping.
โอเคครับ อ่า ฟังออกกันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เรื่องนี้บอกว่า ไบรอันเนี่ยนอนตื่นสายนะครับ และเขาก็เลยตกเครื่องบิน เขาจำเป็นต้องจองนะครับ หรือว่าซื้อตั๋วใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเขาตกเครื่องใช่ไหมอ่า ซึ่งมันทำให้เขาต้องเสียเงินหรือว่าต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าซื้อกระทันหันใช่ไหม ไม่ได้ซื้อล่วงหน้าแบบนี้ก็เลยต้องเสียเงินเยอะนะครับ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาตั้งนาฬิกาปลุกไว้หลายอันหรือว่าหลายเวลาเสมอเลยนะครับ ก่อนที่เขาจะเข้านอนนั่นเอง โอเคครับ มาดูเฉลยกัน ข้อแรกนะครับ ไบรอันตกเครื่องบิน เพราะว่าเขานอนตื่นสายครับ overslept ก็คือนอนตื่นสายหรือว่านอนเกินเวลานะครับ ถูกหรือผิดครับ ถูกต้องนะครับ อ่า woke up late อ่า เนื้อหาบอกว่า ไบรอันเนี่ยนอนตื่นสายนะครับ ถูกต้อง ข้อสองครับ เขาได้ตั๋วเครื่องบินฟรีนะครับสำหรับเที่ยวบินต่อไป ถูกหรือผิดครับ ผิดนะครับทำไมครับ เขาบอกว่าตั๋วเครื่องบินใหม่เนี่ย cost him a lot of money ทำให้เขาต้องเสียเงินหรือว่าต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากเลย ไม่ฟรีนะครับ ไม่ใช่ free ticket นะครับ ข้อนี้ผิด ข้อ สาม ครับ เขาเริ่มตั้งนาฬิกาปลุกไว้หลายอันหรือว่าหลายเวลาหลังจากนั้นครับ ถูกหรือผิดครับ ถูกต้องนะครับอ่า from that day หลังจากวันนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งนาฬิกาปลุกไว้หลาย ๆ เวลานะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครใช้นาฬิกาแบบเป็นเครื่องกดแล้วเนาะ สมัยก่อนมันมีใช่ไหมครับ ต้องเอามือเอาเท้า <laughs> เอาอะไรตบให้มันปับปับให้มันดับนะครับ สมัยนี้ก็ใช้มือถือใช่ไหมอ่า บางคนก็ถ้าตั้ง หนึ่ง อัน หนึ่ง เวลาเนี่ย เช่นหกโมงเจ็ดโมง แล้วก็ไปเผลอไปกด snooze เป็นไงครับ ยาวครับ อีกทีก็แปดโมงเก้าโมงใช่ไหมครับ บางคนก็เลยตั้งอ่าหกโมงหกโมงสิบห้าหกโมงยี่สิบหกโมงสามสิบเพื่อจะให้ตัวเองค่อยๆตื่นทีละนิดทีละนิดนะครับนะใครเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมไม่ต้องตั้งนะครับ ตื่นเองนะครับ เป็นคนนอนหลับยากนะครับ ได้ยินเสียงนิดหน่อยมันก็ตื่นทันทีนะครับ โอเค มีใครตอบถูก สาม ข้อไหมครับ มาดูคำศัพท์สำคัญกันนะครับ คำแรกคือคำว่า missed นะครับ missed ตรงนี้เป็น verb ช่องสองนะครับ missed ไม่ใช่แปลว่าคิดถึงนะครับ แปลว่าพลาดนะครับ อันนี้คือพลาดเที่ยวบินก็คือตกเครื่องบินนั่นเองนะครับ missed missed คำต่อมาคือคำว่า flight flight แปลว่าเที่ยวบินนะครับ flight คำต่อมาคือคำว่า book ถ้าเกิดเป็นคำนามเนี่ยแปลว่าหนังสือนะครับ ถ้าเป็น verb แปลว่าจองนะครับ book ก็คือจองตั๋วเครื่องบินนะครับ book ต่อมาครับ cost อันนี้เป็น verb นะครับ แปลว่าทำให้ต้องจ่ายเงิน หรือว่าทำให้ต้องเสียเงินนะครับ cost him นะครับ a lot of money ทำให้เขาต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ cost คำต่อมาครับคือ multiple multiple แปลว่าหลาย ๆ อันนะครับ หลาย ๆ นะครับ multiple multiple อะไรครับ หลาย ๆ อันก็คือนาฬิกาปลุกหลาย ๆ อัน หรือว่าหลาย ๆ เวลานั่นเองนะครับคำสุดท้ายคือ alarms alarms แปลว่านาฬิกาปลุกนะครับ หรือว่าแจ้งเตือนต่าง ๆ นะครับ alarms alarms เรื่องต่อมาครับ เรื่องที่สองเนี่ยก็จะเพิ่มความยาวของเนื้อหาขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เป็นความท้าทายให้เราเองเราฝึกฟังว่าเอ้ยถ้าเกิดมันยาวขึ้นสักนิดนึงเนี่ยจะพอจับใจความได้อยู่ไหมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อาจจะไม่ต้องฟังออกทุกคำ ขอให้จับประเด็นสำคัญของเนื้อหาให้ได้นะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า Linda's Neighbor เพื่อนบ้านของลินดาครับ เรื่องราวเป็นยังไงครับ ไปฟังกันดู
Linda noticed that her elderly neighbor, Mister Harris, struggled to carry his groceries. She immediately offered to help him bring the bags inside. He was very grateful and invited her for a cup of tea. From that day on, they became good friends.
โอเคครับ พอฟังออกไหมครับว่าเกี่ยวข้องยังไงบ้างกับเพื่อนบ้านของลินดาครับคำถามบอกว่า Mister Harris is an old man คุณแฮร์ริสเนี่ยเป็นชายแก่ครับ ถูกหรือผิดครับ ข้อ สอง ครับ Linda paid for his groceries ลินดาเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินให้กับค่าของชำของเขานะครับ ของคุณแฮร์ริสเนี่ยถูกหรือผิดครับ ข้อ สาม ครับ Linda invited him for a cup of tea ลินดาชวนคุณแฮร์ริสเนี่ยเข้ามาดื่มชานะครับ ถูกหรือผิดครับ ตอบไม่ได้หรือว่าไม่มั่นใจไม่เป็นไรครับ ไปฟังอีกหนึ่งรอบกัน พร้อมแล้ว ไปครับ
Linda noticed that her elderly neighbor, Mister Harris, struggled to carry his groceries. She immediately offered to help him bring the bags inside. He was very grateful and invited her for a cup of tea. From that day on, they became good friends.
โอเคครับ น่าจะพอตอบได้นะครับว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ รอบที่ สาม เหมือนเดิมครับ มาดูว่าเราฟังออกทั้งหมดกี่คำนะครับ หรือว่าคำไหนที่ฟังไม่ออกบ้างนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Linda noticed that her elderly neighbor, Mister Harris, struggled to carry his groceries. She immediately offered to help him bring the bags inside. He was very grateful and invited her for a cup of tea. From that day on, they became good friends.
โอเคนะครับ เขาบอกว่าลินดาเนี่ยสังเกตเห็นเพื่อนบ้านผู้สูงอายุผู้สูงอายุของเธอเนี่ยคุณแฮร์ริสกำลังโอ้โหลำบากนะครับในการที่จะต้องแบกถุงของชำของต่างๆเนี่ยเข้าไปในบ้านของเขานะครับ เธอก็เลยรีบเสนอตัวเพื่อเอ่อเพื่อให้ความช่วยเหลือในทันทีนะครับ แล้วก็ช่วยคุณแฮร์ริสเนี่ยขนถุงเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปในบ้านของเขานะครับ คุณแฮร์ริสก็โอ้โหรู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับซาบซึ้งใจมากเลย แล้วก็ชวนเธอก็คือชวนลินดาเนี่ยไปดื่มชาที่บ้านของเขานะครับ น่าจะเป็นคนอังกฤษนะครับ มีดื่มชาด้วยอ่าจากวันนั้นเป็นต้นมานะครับ ทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอ่าเป็นไงบ้างครับ ฟังออกทั้งหมดไหมครับ มีตรงไหนที่ฟังไม่ออกหรือเปล่านะครับ มาดูเฉลยกัน ข้อแรกครับ คุณแฮร์ริสเนี่ยเป็นชายแก่ครับ ผิดหรือถูกครับ ถูกต้องนะครับอ่าคือคำว่า elderly นะครับ แปลว่าผู้สูงอายุนะ เป็นเพื่อนบ้านผู้สูงอายุก็คือคุณแฮร์ริสนั่นเอง ถูกต้องนะครับ ข้อ สอง ครับ ลินดาเนี่ยจ่ายเงินให้กับคุณแฮร์ริสเป็นค่าของชำเหล่านั้นที่เขาซื้อมาครับ ผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับ ไม่ได้จ่ายเงินให้นะครับ เรื่องราวนี้ไม่พูดถึงการจ่ายเงินนะครับ มีแค่บอกว่าเธอเนี่ยรีบเข้าไปช่วยขนถุงเข้าไปในบ้านไม่ได้จ่ายเงินให้กับคุณแฮร์ริสเลยนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับ ข้อ สาม ครับ ลินดาชวนคุณแฮร์ริสเนี่ยเข้าไปดื่มชาที่บ้านของเธอครับ ผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับน่าเป็นยังไงครับ ใครชวนใครครับ คุณแฮร์ริสนะครับ รู้สึกซาบซึ้งใจก็เลยชวนเธอ ชวนลินดาไปดื่มชาที่บ้านของเขา ไม่ใช่ลินดาชวนเขามานะครับอ่ามีคำว่า invite cup of tea เนี่ย บางทีฟังนี้ปุ๊บอาจจะตอบทันทีเลยว่า เออใช่ใช่ใช่แต่ว่าต้องฟังให้ดีนะครับว่าใครชวนใครนะครับ ข้อนี้ผิดเพราะว่าลินดาเป็นคนถูกชวนนะครับ ไม่ได้เป็นคนชวนนะครับ โอเคคำสำคัญของเรื่องนี้ก็คือคำแรกครับ noticed noticed นะครับอ่าเหมือนเดิมไม่ใช่ not ice นะครับ noticed noticed เป็นช่องสองนะครับ แปลว่าสังเกตเห็นนะครับ noticed noticed คำต่อมาครับ elderly elderly นะครับ แปลว่าผู้ที่สูงอายุหรือว่าอายุมากนะครับ elderly elderly คำต่อมาครับ struggled struggled แปลว่าดิ้นรนนะครับ หรือว่าลำบากในการที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับอ่าอันนี้เขาก็โอ้ลำบากในการที่จะต้องแบกของหนักๆเหล่านั้นเน่ยเข้าไปในบ้านเพราะทำไมครับ เขาเป็นคนแก่เป็นผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ struggled ต่อมาครับ immediately immediately ในที่คำที่สองนะครับ immediately แปลว่าโดยทันทีเลย immediately โดยทันทีนะครับ immediately ต่อมาครับ grateful grateful นะครับ รู้สึกขอบคุณหรือว่ารู้สึกซาบซึ้งใจนะครับ grateful ในที่คำแรกนะครับ grateful grateful เรื่องที่สามนะครับจะเพิ่มความยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมาดูว่าเราจะสามารถฟังออกแล้วก็จับใจความและตอบคำถามได้ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า James Promotion การเลื่อนตำแหน่งของ James นะครับ เป็นยังไงบ้างไปฟังกันครับ
James had been working hard for years without expecting anything in return. One morning, his manager called him into the office and announced that he had been promoted. James was surprised but happy because his efforts were finally recognized. He thanked his manager and celebrated with his colleagues. It was a day he would never forget.
โอเคครับ พอฟังออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับการเลื่อนตำแหน่งของเจมส์นะครับ ข้อแรกบอกว่า James has been expecting a promotion for years เจมส์เนี่ยเฝ้ารอการเลื่อนตำแหน่งมาหลายปีแล้วครับ ถูกหรือผิดครับ ข้อ สอง ครับ His manager recognized his hard work manager ของเขาเนี่ยผู้จัดการของเขาเนี่ยก็รับรู้นะครับถึงการทำงานหนักถึงความทุ่มเทของเขาผิดหรือถูกครับ ข้อ สาม ครับ The manager called him on the phone ผู้จัดการเนี่ยโทรหาเขาทางโทรศัพท์ครับ ถูกหรือผิดครับ ถ้ายังไม่ค่อยมั่นใจไปฟังอีกสักหนึ่งรอบครับ ไปครับ
James had been working hard for years without expecting anything in return. One morning, his manager called him into the office and announced that he had been promoted. James was surprised but happy because his efforts were finally recognized. He thanked his manager and celebrated with his colleagues. It was a day he would never forget.
โอเคครับ พอตอบได้ไหมครับ น่าจะพอมั่นใจมากขึ้นว่าข้อไหนใช่ไม่ใช่นะครับ มาดูเนื้อหาทั้งหมดกันนะครับอ่ารอบที่สามครับ มาดูว่าเราฟังออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีคำไหนหรือเปล่าที่เราฟังไม่ออกนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
James had been working hard for years without expecting anything in return. One morning, his manager called him into the office and announced that he had been promoted. James was surprised but happy because his efforts were finally recognized. He thanked his manager and celebrated with his colleagues. It was a day he would never forget.
โอเคครับ เราฟังออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค เขาบอกว่าเจมส์เนี่ยทำงานหนักนะครับ ทุ่มเทอย่างหนักมาเป็นเวลาหลายปีนะครับ โดยที่ไม่เคยคาดหวังอะไรเป็นการตอบแทนเลย โอ้โห ลูกจ้างแบบนี้บริษัทรักตายนะครับ เช้าวันหนึ่งครับ ผู้จัดการของเขาก็เรียกให้เจมส์เนี่ยเข้าไปหาที่ออฟฟิศนะครับ แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งนั่นเองเจมส์ก็รู้สึกประหลาดใจนะครับ เพราะอะไร เพราะที่ผ่านมาไม่เคยคาดหวังถูกไหม อยู่ดีก็ เฮ้ย เลื่อนตำแหน่งเหรอ โอ้โห ว้าว นะครับ เขาก็ประหลาดใจแต่ว่าก็ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าในที่สุดแล้วความพยายามความทุ่มเทของเขาเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับสักทีนะครับ เขาขอบคุณผู้จัดการนะครับ แล้วก็ไปฉลองกับเพื่อนร่วมงาน มันเป็นวันที่เขาคงไม่มีวันลืมแน่ๆนะครับ โอเค มาดูเฉลยกันนะครับ ข้อแรกนะครับ เจมส์เนี่ยเฝ้ารอการเลื่อนตำแหน่งมาหลายปีแล้วครับ ผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับ เขาไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับ เขาทำงานหนักมาหลายปีโดยที่ไม่คาดหวังอะไรตอบแทนเลยนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับ เพราะว่าการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์นะครับ ไม่ได้คาดหวังเลย ข้อสองครับ ผู้จัดการเนี่ยรับรู้ถึงความทุ่มเทการทำงานหนักของเขาครับ ผิดหรือถูกครับ ถูกต้องนะครับอ่าพอรับรู้ก็เลยเลื่อนตำแหน่งให้นั่นเองนะครับอ่าความพยายามของเขาเนี่ยได้รับการยอมรับได้รับการมองเห็นได้รับการใส่ใจในที่สุดนั่นเองนะครับ ข้อสามครับ ผู้จัดการเรียก เอ้ย ผู้จัดการโทรหาเขาทางโทรศัพท์ครับ ผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับอ่าไม่ได้ call แบบโทรหานะครับ call คือเรียกนะครับ เรียกให้เขามาที่ออฟฟิศไม่ใช่โทรหาแล้วก็เออเลื่อนเลื่อนตำแหน่งนะ ไม่ได้โทรศัพท์คุยกันนะครับคำว่า call ตรงนี้หมายถึงเรียกเจมส์นะครับให้มาหาที่ออฟฟิศนั่นเองนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับ โอเค มาดูคำสำคัญกันนะครับคำแรกคือคำว่า in return นะครับ แปลว่าเป็นการตอบแทน in return in return นะครับ อันนี้คือ without expecting anything in return ก็คือไม่มีการคาดหวังสิ่งใดเป็นการตอบแทนเลยนั่นเองนะครับ in return คำต่อมาครับ announced announced นะครับ แปลว่าแจ้งให้ทราบหรือว่าประกาศให้ทราบนะครับ announced เน้นที่คำหลังนะครับ announced announced คำต่อมาครับ promoted คำว่า promoted นะครับ อันนี้เป็น verb ช่อง สาม นะครับ เพราะว่าอะไร had been promoted นะครับ ถูกเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับการเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะครับ promoted เน้นที่คำที่สองนะครับ mo นะครับ promoted หรือว่า promoted เลื่อนตำแหน่งนะครับ ต่อมา efforts efforts แปลว่าความพยายามหรือว่าความทุ่มเทนะครับ efforts efforts คำสุดท้ายครับคือคำว่า recognized อันนี้เป็น verb สาม นะครับ เพราะว่าตามหลัง were ใช่ไหม were recognized แปลว่าได้รับการยอมรับนะครับ หรือว่าเป็นที่ยอมรับนั่นเองนะครับ recognized เน้นที่คำแรกนะครับ recognized recognized แบบฝึกหัดท้ายบทครับ There are blank many reasons why I don't like it มีเหตุผลมากมายเลยว่าทำไมฉันถึงไม่ชอบมัน ต้องใช้อะไรครับ There is หรือว่า there are ครับอ่า there is many reasons หรือว่า there are many reasons ถ้าคิดว่าเป็น is ก็พิมพ์ A ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าคิดว่าเป็น are ก็พิมพ์ B ในคอมเมนต์เลย เดี๋ยวผมไปเฉลยแล้วก็ไปตอบให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ที่รับชม แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันผ่านทางคอมเมนต์ ผ่านทางการ donate ผ่านทางการกดไลค์นะครับ กดแชร์อะไรก็แล้วแต่ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ขอให้สนุกกับการฝึกใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ช่องนี้นะครับไม่ต้องกลัวผิดนะครับ แค่คุณกล้าที่จะใช้ กล้าที่จะตอบคำถาม กล้าที่จะพูดก็เก่งแล้วนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน สวัสดีครับ